จากเส้นของน้านะ ที่นางรีบมันปิดบังพวกเราอยู่นะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ เชื่อสิ
น้าเล่นใหญ่มาก เอางี้ไหมเรารีบฝากไปเลย ต่อให้ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ความเผือกก็อยู่ในสายเลือดพวกเราแล้ว
มันน่านักนะ อย่าให้รู้นะว่าบริษัทอยู่ที่ไหนจะเอาไปเคลี้ยงใส่หน้าให้นี่
โอ้โหเป็นไรพี่ลี่
โอ้โห ก็พี่สั่งเครื่องสำอางออนไลน์มาใช่ไหม
อ๋อ
มันโฆษณาว่าเนื้อแป้งเนี่ยเบาเบา
อ๋อ
ไอเราก็รีบกดสั่งเลย แล้วพอดูสิ ได้ของมาเบาจริง มีแต่ตลับไม่มีแป้ง
โอ้โหนี่โดนหลอกไปหลายบาทไหมคะเนี่ย
หืมก็ไม่กี่ร้อยหรอก แต่ว่าก็เจ็บใจอะสิ ไอ้ไม่กี่ร้อยเนี่ยยังจะโกงอีกเหรอ
ทุกวันนี้อ่ะมันเอาหมดแหละค่ะโกงน้อยโกงมากอ่ะและยิ่งของถูกๆนะมันยิ่งหลอกคนให้ไปซื้อได้ง่ายแต่ถ้าไม่อยากถูกหลอกนะคะให้มาที่ร้านเรานี่เครื่องกรองน้ำก็ของแท้อะไรก็ของแท้แถมบริการหลังการขายก็เลิศเลิศไว้ใจได้ถ้าไม่เชื่อนะเอาไปลองสักเครื่องไหม
โอ้ยพี่ก็เพิ่งซื้อไปไงจ๊ะ ลืมลืม ขายเก่งเนาะ เดี๋ยวพี่แนะนำเพื่อนมาให้ละกัน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ รีบไปก่อนมีธุระ
โอเค
อืม
อ้อมอ้อม
อืม
เชอรี่บอน
บอได้หละช็อกโกแลต
ว่าแล้วช็อกโกแลตว้ายหมายถึงว่าที่ยากมันอย่างแม่นไอเชอรี่บอนนั่นน่ะ
เออ แมนเป่าไปธุระมีอย่าง
คือว่าเมื่อตะกี้นะนายเห็นนางเชอรี่เนี่ยมันแอบคุยโทรศัพท์งุบงิบงุบงิบแล้วได้ยินแค่ว่าจะเก็บเป็นความลับไม่ให้ใครรู้ แล้วมันก็รีบออกไปเลย จากเส้นของน้านะ ที่นางรีบมันปิดบังพวกเราอยู่นะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเชื่อสิ
น้าเล่นใหญ่มาก เอางี้ไหมเรารีบฝากไปเลย ต่อให้ไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ความเผือกก็อยู่ในสายเลือดพวกเราแล้ว
อ้ายเดี๋ยว มันจะดีเหรอน้าเป็นผู้ใหญ่นะ ให้น้าไปก่อนเถอะไม่ชอบเลย
ไปก็ได้ออม
โอ้ย
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ แค่มีเธออยู่ข้างกัน มันก็ดีดีแค่มีเราตรงนี้ together เกิดมาเป็นลูกผู้ชายทำอะไรก็ต้องให้สุด ถึงไหนก็ต้องถึงกันไปด้วยกันให้มันสุดๆ ต่างคนก็ต่างความคิดแต่ชีวิต